คลิปนี้ครับผมกำลังเดินทางไปปราสาทตาเมือนธมนะ ให้ดูเส้นทางเลยนะ ให้ดูเส้นทางก่อนเข้าปราสาทนะ ว่าเป็นยังไงครับ อันนี้ก็ ให้คนกัมพูชาได้ดูด้วยนะ คนกัมพูชาหรือว่าเขมรนะ เเขาไม่ให้เรียกเขมรให้เรียกกัมพูชา นะครับ ก็ให้ดูเลยนะครับ ทางไปปราสาทนะ แล้วก็ เทียบกับบ้านตัวเองด้วยครับ ว่าทางเป็นยังไงนะ เออ นี่ อันนี้ผมถ่ายตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านนะ บ้านหนองคันนานะครับ บ้านหนองคันนา ตอนนี้ฝนก็ลงแล้วนี่ หนองคันนาดงรัก ฝนลงเม็ดหน่อยๆครับ นี่ ทางไปปราสาทตาเมือนธมนะครับ ตอนนี้ก็มีประเด็นว่าตาเมือนธมนี่ของใคร กันแน่ เขมรบอกของเขมร ไทยบอกของไทย อ้าวดูเอาดูเส้นทาง นะครับ แล้วก็โอ้มอเตอร์ไซค์มาเยอะแยะเลย ดูเส้นทางว่านี่ บ้านคุณ กับบ้านผมเนี่ย ทางมาปราสาทนี่ใครสวยกว่ากัน ใครดีกว่า ครับนี่ลาดยางยาวเลยนะ เป็นไงครับ นี่รถก็เริ่มกลับแล้วนี่ปราสาทน่าจะเริ่มปิดนะครับ ก็ปราสาทก็ปิดบ่ายสามนะครับ ปิดบ่ายสาม แต่ก็มีรถมาเรื่อยๆนะ มีคันตามหลังผมมาด้วยนะ แซงเลยแซงเลย แซงไม่ได้วะ ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ นี่ครับ ดูเอาครับ ดูเอานะปราสาทเอ้ยไม่ใช่ทางทาง ทางไปปราสาทนะครับ เขมรก็เพิ่งเริ่มมานะ แต่ก่อนไม่เห็นจะมาเลยนะ แต่ก่อนไม่เห็นมาเที่ยวเยอะอย่างนี้เลย ทุกวันนี้แหมมากันเยอะจัง นี่ครับ เจอด่านครับนี่ สวัสดีครับ
เที่ยวปราสาทเหรอครับตัวปราสาทปิดแล้วนะครับผมคือเที่ยวได้แค่เมืองตดกับลูกแรก
ครับ ปิดแล้ว
แต่ว่าผมแนะนำให้ขึ้นไปถ่ายรูปหน้าป้ายได้เฉยๆ
อ๋อ ได้ได้
คือมันเปิดเก้าโมงปิดบ่ายสามแล้วปิดสิบห้านาฬิกา
เดี๋ยวไปเมืองโต๊ดก็ได้
ครับ
ตาโต๊ด
ครับ
ครับ ไปได้ไหมนี่
เดี๋ยวรอรถเดี๋ยวรอรถว่างๆเดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับ
โอเค ปิดแล้ว เดี๋ยวไปดูตาโต๊ดก็ได้นะ ปราสาทตาโต๊ดนะครับ ตาเมืองโต๊ด มีสองปราสาทนะครับ เออ แล้วเขมรนี่ กัมพูชาเนี่ยมีโอกาสได้มาตามเมืองโต๊ดไหม นี่ครับดูทางขึ้นนะ กัมพูชาได้เห็นตามเมืองโต๊ดยัง ได้เห็นแต่ตามเมืองทมแหละ เพราะว่าขึ้นได้แค่นั้น <laughs> ขึ้นได้แค่ตามเมืองทม อืม เคยเห็นตามเมืองโต๊ดยัง โอ้ย ปัดน้ำฝนนี่ไม่คือเลยวะ เห็นไหม เห็นทางไหมครับ กัมพูชาเห็นไหมครับ นี่ ถ่ายคลิปทางขึ้นมาให้ผมดูหน่อยครับ ฝั่งนู้นน่ะ นี่ผมถ่ายให้คุณดูฝั่งนี้แล้ว จริงๆผมก็ไม่อยากจะอะไรเยอะนะ ไม่อยากจะมีประเด็นเยอะหรอก เพราะว่า เอฟ ซี กัมพูชาผมก็เยอะนะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า ไอเราก็ไม่ได้ว่าแบบกัมพูชาทั้งหมดหรอก แต่ก็ บางคนเขาก็คิดได้ บางคนก็คิดไม่ได้นะ เออ ก็ดูทางขึ้นเอานะ ถ่ายทางขึ้นฝั่งโน้นให้ผมดูหน่อย เออ เห็นไหม ไม่ได้สต็อปนะเนี่ย ถ่ายยาวๆให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตามเมืองทมก่อน นี่ตามเมืองโต๊ดจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตามเมืองโต๊ดจะอยู่ตรงนี้ เออดีวันนี้รถโล่ง ตามเมืองโต๊ดจะอยู่ตรงนี้ครับ อีก ห้าร้อยเมตรก็จะเป็นตามเมืองทม เมื่อวานนี่คนมาเยอะครับทั้งไทยทั้งกัมพูชานะครับ มาเยอะ ผมขอไปดูบังเกอร์ก่อนเขาทำเสร็จหรือยัง นี่ครับ นี่ทางนี่ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ใคร ที่ไม่เคยมาก็ได้เห็นนะว่า ทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมนี่เป็นยังไงนะครับก็จะมีขี้เลตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นแหละนี่ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ เออถึงแล้วถึงแล้วเออ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชม จะขับเข้าไปได้นะ ซานี่ รอง รองเปิ้ลเนี่ย นี่อดเข้าปราสาทเลยไหม จอดตรงนี้น่าจะได้ อืมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน น่าจะมีที่จอดครับ นี่นี่ครับเป็นไง นี่นี่ทางเข้าเห็นไหม เห็นไหม นี่ครับเขาปิดแล้วนู่น โอ้ยอดเลย อดเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาไม่ทันครับปิดบ่ายสามปิดเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูบังเกอร์ครับ บังเกอร์ของ กันจอมพลัง เขมรมาเที่ยวนี่ก็เอาขยะมาให้ <coughs> มาให้เทศบาล ไทยกำจัดนะครับ อันนี้น่าจะของบริจาค ตามรอยพ่อ นี่ยางก็ยังต้องใช้อยู่นะครับใครมียางก็เอามาบริจาคได้ครับ ต้องใช้อยู่นะ นี่ บังเกอร์ครับเข้าได้ทีละกี่คนเนาะนี่ น่าจะช่องละ ยี่สิบคนได้นะ ห้ามโดรน อืม หัวลากไข่วะเนี่ย อืม รอเท่าวะ โอเคเจอกันใหม่ครับอู้ ส่งอะไรพี่ มาส่งอะไรครับนี่ ส่งยางเหรอ ทีมงานเสียแบงค์หรือเปล่า ใช่ไหม แบงค์การยาง